อ่าสวัสดีครับ paluck tidgame ครับวันนี้จะมา แนะนำวิธีการเล่น nakroth ครับผม จริงๆคนเรียก nakroth นะฮะ อ่ามีคนไม่กดนะฮะ ยังคงฝึกเล่นต่อไปนะครับ nakroth คืออยากให้จบสักคลิปหนึ่ง มันต้องการ damage เยอะฮะ nakroth ในการ burst เพื่อที่ว่าจะเคลียร์ศัตรูฮะ คือกดดันเข้าไว้อะต้องมี damage หน่อย ถ้าไม่ damage น้อยมันกดดันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยของที่ออกก็จะเป็น ของฟาร์มป่าชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่อง damage ยาวๆแล้วฮะ เราจะมีเลือดพอประมาณเพื่อหลบหลบหลีกนะครับ พอหลบหลีกเสร็จก็จะได้กลับมา โดดเข้าต่อเลยก็ว่าไปแต่ที่แน่คือต้องมีดูดเลือดครับเพราะว่าไม่มีดูดเลือดนี่อยู่ยืนเกมนานๆไม่ได้ ชิ้นแรกคงไม่พ้น The Beat ครับเพื่อการดูดเลือด และเพิ่ม damage ด้วยประเด็นเออ นี่ลืมเลย อ้าว nakroth ป่าเจอ nakroth ป่าครับผม ศึกศักดิ์ศรีหรือเปล่า ทีมนู้นใจถึงครับไม่มีแท้งเลย nakroth และบัตเตอร์ไฟครับผม จะยังไงครับเนี่ย ผมจะโดนล้วงซะเองหรือเปล่า คือ แนวคิดหนึ่งที่ต้องต้องจัดการนะคือว่า nakroth เนี่ยต้องเน้นปิดเกมให้ไวฮะ จะมาจ้อแจ๊จ้อแจ๊อะไรมากไม่ได้ คืออาจจะไม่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 ไวเท่าบัตเตอร์ไฟแต่ว่าโดดไปแล้วต้องมีเรื่องให้ได้อะ ใครวะเนี่ย บอกรีบจบนะ วัคซีน โอเค เน้น damage burst เข้าไปหนักๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอาวุธนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงกันนิดนึง คือแทนที่จะเน้นแบบว่า เออยืนนานๆนะ เน้น damage ไปเลยน่าจะดีกว่า ปึ๊บ ตายสิ เออ ไม่โดนฮะ เสียดายอยู่ มี buff มาแล้วฮะ เอาไงดี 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 โอ้ย ไม่ทันครับไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ห้า stack เลยทีเดียวฮะ เกือบตาย กลับบ้านครับรอตุ๋ยใหม่ แม่ยืนแรกไอตัวตลกตอนแรกไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ stack มันแรงจริง โอเคผมวิ่งขึ้นไปต่อนะครับการเก็บ creep ป่า จะเก็บ creep ป่าเดี๋ยวตอนนี้เรามี stack แล้วเนี่ยตอนนี้บวกเข้าไป ตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอาหือเลี้ยวผิดไปนิดนึง โดน stack เลยครับ ยังไม่ออกของดีกว่าฮะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน เออชีวิตดีเนี่ย ชิ้นแรกคงต้องเป็นดูดเลือดนะครับเพราะว่าไม่งั้นยืนไม่ไหวเลยจริงๆ ออกไอ เก็บไอ้นั่นก่อน นั่นมันน่าจะออกได้นี่ อ๋อห้าร้อยโอเคไม่ถึงเวลา เก็บไปก่อนฮะเรารอ buff แดงก่อนตอนนี้ เพื่อที่จะได้โดดใส่มันได้ ไม่มี buff แดงเหมือนจะสู้ไม่ได้เลยฮะ โอเคไม้ไม้ buff มาแล้วฮะ สามสองหนึ่ง ตรงไหนแล้วเนี่ย อ้าว สาม stack ครับผม ไม่ไหวแล้ว เยอะเกินครับสาม stack เมื่อกี้ต้องยอมฮะ มอบตัวเพื่อนให้เขาไปฮะ ก็ยังไม่ตายนะครับ damage เรามาครับตอนนี้แต่จะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย โดดทันไหมเนี่ย เสร็จป้อมเราเรียบร้อยอ่ะ ไม่มีคนตามมาด้วยครับแย่ละ buff แดงเหลืออีกหนึ่งในสี่ครับผม เรียบร้อยครับอย่างนี้ตามติดติดกันตายติดกันครับ เรียบร้อยครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับ กิลเดอร์เล่นดีครับช็อตนี้ชมเลย อันนี้เก็บ stack รัวๆนะฮะรัวๆฮะ stack ต้องมาครับผมงานนี้ stack ต้องมา stack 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 มาดิ ซื้อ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  แล้ววับกลับว่าได้ buff แดงเตรียมวิ่งไล่เลยนะคราวนี้ โอ้โหดุทั้งคู่ครับ nakroth ตานี้ วิ่งมาครับไดไปตรงกลางแล้วฮะกลางมีเรื่องแน่นอนครับ ใครจะมีเรื่องใครนะช็อตนี้ ตัวตกถอยไปแล้วครับบัตเตอร์ไฟนี่โอ้โหเยอะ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  เข้าปะเนี่ยเข้าปะเนี่ย เขาไม่เข้าก็ไม่เข้าฮะ ยังไงล่ะเนี่ย บัฟแดงเหลือครึ่งทางครับ ได้หรือเปล่าครับ อือหือ ได้ได้ได้นี่ไปแล้วโจมตี ต้องไปดูดเลือดครับตอนนี้ ของโจมตีไม่เอานะเน้นเป็นเกาะไปเลยดีกว่า เขามีใครเกิดบ้าง เวทสองสามอะออกกันเวทเท้ากันเวทนะฮะ งานไรต้องมาฮะ ไหนวะไปไหนละ เรียบร้อยผมพุ่งไปคิวฮะ อ้าวเมื่อกี้อะไรแป๊บๆวะ รออะไรเก็บสิครับเลือดแค่นี้เอง ไฟฟาร์มมันเลยฮะ รอดไปครับผม ครึ่งหลอดยังรอดได้ฮะ กลับบ้านดีกว่า ชิ้นต่อไปต้องออกดูดเลือดแล้วนะครับ ซื้อ เท้ากันเวทออกยังไม่ได้ขาดตังค์ เก็บครับเก็บสแต็กกับคีฟฮะ ค่อนข้างตึงมือนะตอนนี้ ดีกว่าบวกบวกบวกกันแล้วอะ เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะ เอามาก่อนเอามาก่อน อ่ารอดครับรอดรอด เหมือนจะได้เก็บหรือเปล่าเมื่อกี้แป๊บๆสี่หนึ่งสองครับ เลือดน้อยกลับไปฮะอย่าไปตาย แล้วรีบวิ่งขึ้นไป ไปไหนล่ะ อุ้ยโดนสองไปสองดอกจุกเลยฮะ อันติมันแรงดีจริงๆ เติมเลือดต่อ ตันเวทนะผม ต้องซื้อนะเพราะว่าเวทเขาแรง โอ้โหสู้สู้กันมันมากตอนนี้ จังหวะไม่มีให้ไปเก็บคลิปเลยตอนนี้ต้องได้เก็บแล้วล่ะ ถ้าจะอัดกันขนาดนี้ นั่นนะครับสี่รุมหนึ่งอย่างนั้นนะ เรียบร้อยเก็บไปได้แล้ว เป็นพระเอกหนังไทยครับวิ่งตามไป เผื่อจะมีเรื่องกันต่อ บัตเตอร์ไฟมาแล้วครับ ถอยนะ ยืนยันคำสั่งครับผมถอยก็ถอย เก็บ stack เรื่อยๆนะฮะ เพื่อ damage ครับผม ใครแหลมก็โดนฮะ ไปกับแท้ง หิวป้อมกันไหม ไม่หิวอะ ออก The Beast ได้แล้วครับตอนนี้ดูดเลือดได้แล้วไม่ต้องกลับบ้านละ ขึ้น damage พอสมควรแล้วตอนนี้ เราจังหวะพุ่งครับ วึบถอยออกมาฮะจังตายดีครับ damage โคตรแรงเลย สองตัวไหลพุ่งพร้อมกันนี้ก็ตายครับ ตามดูนี่เกิดอะไรขึ้นเลนกลาง อื้อหือ รอครับรอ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  แม่ โอ้โห ตายเลยทีเดียว เวทรวมกันสองตัวที่โคตรแรงนะ โอ้โหกาลีสวยครับผม เราจังหวะใหม่ครับเราจังหวะใหม่ บัตเตอร์ไฟเข้าสวยนะตอนนี้เสียบเอาเสียบเอา สี่สามสามเขาเริ่มจะไม่ดีแล้วเริ่มมีการแจกเกิดขึ้น บัตเตอร์ไฟโดน solo queue ไปนะฮะ เคลียร์ creep ก่อนแล้วนะฮะ ดันมาขนาดนี้ ได้ไปเลยครับได้ไปเลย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  ตัวตลกตายแล้วฮะ อ้าว เลือดเต็มไอสัตว์ ช็อตเมื่อกี้ไม่น่าแล้วโผล่ไปให้เขาเห็น โหพิษแรงมากครับ ถึงขั้นต้องกลับบ้านเลยทีเดียว เงินมีพันหนึ่งฮะ ออกพิอันนี้แล้วต้องมาเป็น ต้องขึ้นอันนี้ต่อ อมนิอาร์มครับ โต้สเปียร์ไป ไหลกันแรงดีจริงฮะ ไปไหนกันหมดเนี่ย งง เอานี้ก็ได้ฮะ บัฟแดง น่าจะออกได้มีเวลาฟันแล้วล่ะ โอ้โห เข้ายากมากครับ เว่เป็นแรงจริงแล้วมีตัวตามซ้ำถึงสองตัว ยังไงครับ ยังไง ยังไงครับ รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ น่าจะช่วยซับได้เยอะนะช็อตเมื่อกี้ อันติไปโดนเต็มเลย คุ้มหรือเปล่าครับ ฆ่าสองตายสี่ฮะ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ตัวตลกมีสิบแววจะตายต่อ แต่สตันไม่โดน โอ้โห ตึงมือจริงครับแมตช์นี้ สิบหกนาทีผ่านไป หืม ไม่มาถึงเพลงนี้ได้ เอาไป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 ห่วงเพลงเดี๋ยวเพื่อนแพ้ เดี๋ยวนะเราจะออกนี่ ออกไม่ได้วะ แพงแพง วิ่งไปต่อวิ่งไปต่อวิ่งไปต่อ จอกออมนิอาร์มอ่ะ Objective ไม่มีการเคลียร์นะ เก็บไปแล้วทั้งหมดเจ็ด stack ครับขาดนิดนึง โอ้ยสุดชีวิตแล้วครับช็อตเมื่อกี้ ซื้อผม Omni Arm ได้แล้ว damage มาเต็มนะตอนนี้ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับตานี้เกรงกับเกมมากครับ สิบเก้านาทีครับผม สถานการณ์ตึงที่เราแตกไปแล้วสองป้อมเขาเพิ่งแตกไปป้อมเดียว เอาไงดีครับเนี่ยเอาไงดี เหมือนการจะมีเรื่องอีกแล้วครับผม โห จบสิครับ อย่างนี้จบสิครับ เอ็นเลย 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 สวย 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 ยาฮู เอื้อ ขอบคุณครับ นี่คือการเล่น nakroth ที่แสนจะตึงเครียดของ paluck นะครับ จบตาแล้วครับ สวยช็อตท้ายนิดเดียวเอง ก็เป็นแนวทางออกของ nakroth จะเป็นมาเนี่ยฮะ ออกพวกแบบ damage อมนี้ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนึกชื่อก่อน ออกเป็นดาบดูดเลือดครับ เท้ากันเวทถ้าเกิดเจอทีมเวท อืมอ้อยดาบฟาร์มป่าก่อน เพิ่มโจมตีฮะ แล้วก็ออกเป็นอมนี้ไอครับผมก็ประมาณนี้ครับ การหลักการเล่น nakroth ของ paluck ก็จะค่อยๆล้วงไปล้วงมาฟันไปเรื่อยๆครับ อาจจะได้สกอร์ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ช่วย support เพื่อนได้ดีฮะ ไม่ใช่ว่าเน้นฆ่าคนเดียวครับผม ก็ขอบคุณที่ดู paluck เล่นในวันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า paluck ลาไปก่อน สวัสดีครับ